แต่ก่อนแต่ไรไม่ว่าใครชนชาติใด รสชาติอาหารเป็นสื่อกลางสร้างตำนานที่บอกเรื่องราวและชีวิต ให้คุณได้รู้ในเช้าวันใหม่เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่มีในอาหารเผ็ดเปรี้ยวมันเค็มหวานในทุกๆจานเรียนรู้ถึงความเป็นมาและเป็นไป ให้ชีวิตกินอยู่อย่างเข้าใจ ด้วยอาหารจะสถานโลกทั้งใบ ในกินอยู่คือ
ชาวกุยมีถิ่นเดิมอยู่บริเวณตอนเหนือของเมืองกำปงธมประเทศกัมพูชา ชาวกุยเคยเป็นรัฐอิสระ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 เคยส่งทูตมาค้าขายกับอยุธยา และเคยช่วยกษัตริย์เขมรปราบกบฏ ชาวกุยชอบการอพยพเพื่อแสวงหาที่ดินอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูก โดยอพยพเข้ามาในประเทศไทยในสมัยปลายอยุธยา มีผู้นำที่คนไทยเรียกชาวกุยว่าเขมรป่าดง ชาวกุยเรียกตัวเองว่ากุย โกย หรือกวย ซึ่งแปลว่าคนค่ะ ชาวกุยนิยมเลี้ยงช้าง ซึ่งสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ โดยจะออกไปจับช้างในป่าด้วยการคล้องช้าง เรียกว่าโพนช้าง เป็นการจับช้างโดยหมอช้าง ใช้บ่วงมาดที่เรียกว่าเชือกประกำทำจากหนังควายถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ เมื่อคล้องเท้าช้างได้แล้วจะนำไปผูกไว้กับต้นไม้ และนำมาฝึกใช้งาน โดยมีศาลประกำเป็นเสมือนเทวาลัยที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษและผีประกำตามความเชื่อของชาวกุย นิยมปลูกสร้างไว้ในชุมชน คุ้มบ้าน หรือที่บ้านของทายาทฝ่ายบิดา มีลักษณะเป็นเรือนไม้คล้ายหอสูง มีเสาสี่ต้น หันหน้าไปทางทิศเหนือ ณ ตำแหน่งที่เงาบ้านไม่ตกทับตัวศาล และเงาศาลไม่ตกต้องตัวบ้าน ศาลประกำใช้เป็นที่เก็บรักษาหนังประกำและอุปกรณ์ในการคล้องช้าง ในอดีตก่อนการออกไปจับช้างป่าทุกครั้ง หมอช้างและคณะจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ศาลประกำที่ตั้งอยู่ในศูนย์คชศึกษาทุกครั้ง นอกจากนี้หากชาวกุยผู้เลี้ยงช้างจะทำกิจการใดที่สำคัญก็จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้เพื่อบอกกล่าวและขอพรผีประกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลและเสี่ยงทายผลที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมนั้นๆ จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่มีชาวกุยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและชื่อเสียงแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศว่าเป็นเมืองช้าง โดยส่วนใหญ่ชาวกุยจะเลี้ยงในบริเวณหมู่บ้านตากลางและหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลกะโพอำเภอท่าตูมของจังหวัดสุรินทร์ การเลี้ยงช้างของคนในภาคอื่นๆมักจะเลี้ยงไว้ใช้แรงงานช้างจึงเสมือนเป็นเครื่องมือทำมาหากิน แต่สำหรับชาวกุยที่นี่จะเลี้ยงช้างและปฏิบัติต่อช้างเหมือนเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวของตน ในทุกเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญของชุมชนจึงมีช้างเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเสมอจนกลายเป็นวิถีชีวิตความผูกพันระหว่างคนและช้างที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับก็คือรายการกินอยู่คือนะครับรายการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีการใช้ชีวิต วิถีการกินนะครับว่ากินอย่างไรไม่ให้ทำลายโลกใบนี้กินอย่างไรให้รักษาดุลไม่ให้แปลกแยกจากธรรมชาติการกินของพวกเรานี่แหละครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ด้วยอาหารเพียงจานเดียววันนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือเป็นภาพนะครับของโขลงช้างนะครับกว่า100เชือกด้วยกันโขลงช้างเหล่านี้นะครับเขาจะรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นทั้งช้างแล้วก็ควานช้างเพื่อที่จะฝึกซ้อมนะครับการแสดงประจำปีของที่จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับนอกจากเรื่องของช้างที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับวันนี้ผมยังพาคุณผู้ชมนะครับมาได้เรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของชนชาวกุยซึ่งจะได้เห็นนะครับการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับระหว่างคนกับช้างนะครับความผูกพันซึ่งไม่สามารถแยกขาดจากกันได้เลยคนเลี้ยงช้างช้างเลี้ยงคนครับ
เพราะว่าอย่างควานช้างกับช้างเนี่ยเขาเป็นของที่ คู่กันมันคล้ายๆกับความสัมพันธ์ระหว่าง พี่กับน้องถ้าเป็นลูกช้างตัวเมียนะคะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องที่รวมกลุ่มอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีความผูกพันที่เขาเลี้ยงกันมาแล้วก็ยอมรับกันโดยที่ไม่ทำอันตรายพวกเดียวกันเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของตัวผู้อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของการยอมลักษณะของตัวผู้เนี่ยพฤติกรรมหนึ่งเลยแน่ๆก็คือเขาต้องการความเป็นใหญ่หรือจริงๆแล้วก็คือในธรรมชาติเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่เป็นที่หนึ่งของฝูงเขาจะไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้การลองของช้างตัวผู้จะมีอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะสูงอายุจริงๆการอยู่ด้วยกันมันก็จะ ไม่ใช่แค่ว่าต้องเชื่อใจละมันจะต้องเริ่ม เขาเรียกว่ามีความเกรงใจ มีการยอมรับว่า คนเลี้ยงเหนือกว่า นั่นคือสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาในช้างตัวผู้อย่างแต่ก่อนเราจะเห็นเลยว่า ครอบครัวหนึ่งตั้งแต่ปู่ย่าตายายคล้องช้างเข้ามาเลี้ยงมีการเลี้ยงมีการฝึกมีการพาไปทำงานแล้วก็มีลูกหลานออกมาอยู่ในบ้านโตมาพร้อมช้างเชือกนี้พออยู่มาอยู่ไปรุ่นหลานก็มีลูกมีหลานกันออกมาอีกก็คือมันก็จะถูกถ่ายทอดกันไปตามครอบครัวของเขาตามสายทายาทของเขา
ความผูกพันก็คือหนึ่งเรามีช้างอยู่ในครอบครัว ช้างคือชีวิต ของเขาเขาก็คือชีวิตของช้าง
ครับ
นะครับมันเป็นหนึ่งเดียวชีวิตทั้งคู่ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
แสดงว่าในหนึ่งครอบครัวของชาวกุยก็ต้องมีช้างหนึ่งเชือกด้วยเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อแล้วช้างนี่มีความสำคัญกับชาวกุยมากน้อยขนาดไหนฮะ
นะครับช้างอดเขาอดด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ความผูกพันตรงนั้นแหละมันเหมือนกับ อะไรมันยิ่งกว่าเพื่อนน่ะ มันเป็นวิถีผูกพันไปแล้วนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา
ขาดกันไม่ได้
ขาดกันไม่ได้
ถือว่าขาดอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
เหมือนชีวิตก็หายไป
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ไหวแล้วพี่เดชดูช้างทั้งวันเหนื่อยมาก
ถึงบ้านพักแล้วแหละ
พี่ คืนนี้เดี๋ยวเรานอนที่นี่เหรอพี่เดช
นอนนี่แหละครับนอนนี่แหละ
โอ้ยสวรรค์โอ้ยผมขอลงไปก่อนนะครับพี่เดช
ครับผมครับ
ลงด้านไหนพี่
ทางนู้นก็ได้
โอ้ยพี่เดชเทผมเลย โอ้ย
โอเค
บ้านหลังนี้นี่ของใครครับพี่
ของพี่เล็กเขากับพี่สุข
พี่เล็กกับพี่สุข
ครับผม
อ๋อนี่ ทั้งสองท่านนั่นใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
พี่เล็กพี่สุขสวัสดีคร
สวัสดีครั
บโอั้ยวันนี้ผมว่างนะครับพี่
บ ครับ
วันนี้ผมขอแบบว่าขออาศัยนอนบ้านสักคืนนึงได้ไหมครับ
ได้ครับผมเต็มใจเลยครับ
เต็มใจนะพี่นะ
ครับผม
บ้านพี่นี่อุ้ยเห็นช้างอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ช้างของพี่เล็กเลยป่ะครับ
ครับผม
ชื่อว่าอะไรครับพี่
ทันใจครับผม
ทันใจทันใจสวัสดีจ้า
สวัสดีครับกันแล้ว
สวัสดีตอบด้วย ท่าทางคืนนี้นอนด้วยกันได้
ครับผม
พี่เล็กเลี้ยงเจ้าทันใจมานานยังครับ
20 ปีได้ครับ
20 ปีผมดูช้างมาทั้งวันเลยหิวมากเหมือนกันขอฝากท้องสักมื้อได้ไหมครับพี่
ตามสบายเลยครับ
วันนี้ทำเมนูอะไรกันบ้างครับพี่
แกงปูนาใส่อะเตงครับ
ปูนา
ครับผม
ใส่เตง
ครับผม
โอ้โหทำอย่างเดียวเหรอครับพี่
สองอย่างครับ
สองอย่าง
ครับ
ปูนาใส่เตงกับอะไรพี่
ก็ห่อหมกหนูนาใส่สายบัว
โอ้
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยเลย
นั้นได้ลองแน่เลย
หนูนาด้วย
ครับผม
สะอาดไหมพี่
โอ้โห สะอาด
สะอาดเลย
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นทั้งสองเมนูเป็นเมนูของ ชนชาวกุยเลย
กล้วยครับ
เป็นเมนูแบบดั้งเดิมถามพี่เดชนิดนึงเรื่องของวัฒนธรรมการกินของชนชาวกุยเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เหรอพี่
ส่วนมากชาวกุยเราก็จะอยู่เนาะอยู่ในป่าชอบ สันโดษไปอย่างเงี้ยหาอาหารแถวป่าแถวดงคือในป่าที่เลี้ยงช้างเนี่ยก็มีอาหารคนเยอะแยะว่าจะเป็นดอกกระเจียวเห็ดเอ้ยคือเราส่วนมากจะกินอาหารที่ปลอดสารพิษอ่ะคือจะกินตามธรรมชาติเลยตามรั้วบ้านตามอะไรบ้านปลูกไว้ต่างๆผักที่เห็นก็กินได้หมดทุกอย่าง
อ๋อปลอดสารพิษ พี่ครับอาเตงอยู่ไหนครับพี่
ไม่มีครับ
แล้วปูนาล่ะพี่
ไม่มีเหมือนกัน
อ้าว แล้วเราจะทำกันยังไงพี่
ไปหาครับ
เอาไปหา
ครับ
ต้องไปหาวัตถุดิบกันเลย
ครับผม
ไปงั้นเรารีบไปเลยกันเลยพี่ ไปกันครับ
ได้เลยครับ
อาเตรงอันนี้พี่ทานเป็นประจำเลยใช่ไหมอาเตรงเนี่ย
ครับผม
หน้าตามันเป็นยังไงพี่
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราไปหาอาเตรงกันครับเป็นอาหารพื้นเมืองที่ว่าเด็ดที่สุดของชนชาวกุยกันเลย แล้วหน้าตาไออาเตรงนี่มันจะออกมาเป็นยังไงพี่
มันจะเป็นหัวคล้ายๆไอ้ลูกฟักทองอ่ะ
ไข่ฟักทอง
ครับผม
แต่อยู่ในดิน
ครับผม
เอานี้เจอแล้วเหรอพี่
ไม่ใช่ครับ อันนี้ต้นเล็กเขา
อ๋อขอดูหน่อย
เนี่ย นี่มันจะออกหัวมันจะบานออกเอง
อ๋อ นี่นะครับคือหัวของอัตเตรงนะครับแต่ว่านี่ยังต้นเล็กอยู่หัวเล็กเท่านี้เขาบอกว่าถ้าเกิด หัวนี้อยู่ในดินนานๆเนี่ย หัวจะประมาณแบบเท่าลูกฟักทอง ผมก็ยังไม่เชื่อหรอกครับแต่ที่กำลังขุดอยู่นี่หัวจะประมาณขนาดไหนพี่
นี่แหละครับ
เอาเจอแล้วด้วย อ้าว มันอยู่ไม่ลึกเหรอพี่
ก็ลงไปลึกนั่น
และอาเตงนี่คือเราปลูกไว้เองหรือว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติพี่
เนี่ย ปลูกครับผม
ปลูกด้วย อย่างหัวที่พี่กำลังขุดอยู่นี่ใช้ระยะเวลากว่าเขาจะได้หัวขนาดนี้ประมาณกี่เดือนกี่ปีได้พี่
ระยะปีกว่านะครับ
ปีกว่า
ปีสองปีได้ถ้าแกงใส่ปูเนี่ยปูช่วงฤดูปูที่มันมีมันนะ
อ๋อปูมีมันมันจะแบบออกมันๆหน่อยๆ
ครับ จะกินได้ทุกช่วงกันครับเพราะว่า
แต่ถ้า
บางครั้งเราแกงใส่ปลาแห้งมัน
จะอร่อยที่สุดอะใส่ปูช่วงหลังเก็บเกี่ยวปูจะมันที่สุด
ครับผม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอัตเตรงที่บอกเลยครับหัวเป็นแบบนี้นะครับนี่คือวัตถุดิบในการที่จะทำอาหารมื้อเย็นมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
โอ้ นี่ปูนาสดๆเป็นๆเลยเหรอครับ
เป็นเลย
โอ้โหอย่างนี้มันมากเลยพี่
มันครับผม
นี่คือส่วนผสมที่สำคัญนะครับในการทำแกงปูนาใส่อาเตรง
ครับผม
ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนี่แหละครับที่จะทำให้แกงปูนาของเรานั้นมันสุดๆพี่ครับนอกจากปูนาที่จะทำเมนูแกงปูนาใส่อาเตรงแล้วเนี่ยยังมีหอยอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เราเอามาทำเป็นอะไรครับพี่
เป็นเมนูพรุ่งนี้ครับ
เมนูวันพรุ่งนี้เมนูอะไรครับ
ต้มหอยครับจิ้มน้ำพริก
ไอ้นี่เรียกว่าหอยอะไรครับพี่
หอยนาครับ
หอยนา เราจะเอามาจิ้มน้ำพริกกินกัน
ครับผม
พี่ครับแกงปูนาใส่อาเตงนี่นอกจากจะมีปูนามีอาเตรงแล้วต้องทำไมต้องมีเจ้ายอดมะขามด้วยครับพี่
อ๋อไม่ให้มันคันครับผม
ไม่ให้มันคันอะไรคันที่ไออาเตรงนั่นเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ มันจะได้ความเปรี้ยวนิดๆของยอดมะขามด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม ค่าความที่มันคันในยากหน่อย
อ๋อนี่ยอดขนาดนี้ไหมพี่
ครับผม
ใช้ได้นะ
ครับผม